สวัสดีครับทุกคนครับสวัสดียามบ่ายๆครับวันหยุดพักผ่อนของใครหลายๆคนครับ วันอาทิตย์สุดสัปดาห์นะครับ สำหรับประเด็น topic ครับที่จะมาเรียกว่าพูดคุยนะบอกกล่าวแล้วแจ้งครับ ตาม topic ที่ตั้งเป็นไลฟ์สดอยู่ในขณะนี้นั่นแหละครับก็คือที่ดินแปลงใด จะได้เดินสำรวจหรือไม่ได้เดินเนี่ยขึ้นอยู่กับ อะไรบ้างบริบทอะไรบ้าง คร่าวๆแล้วกันครับที่จะมาบอกกล่าวแล้วแจ้งให้พวกเราได้ เข้าใจ ที่มันเรียกว่าชัดแจ้งเห็นจริงมากยิ่งขึ้นว่าการจะได้เดินสำรวจเนี่ยเขาจะมีการกำหนดแนวทางอย่างไรบ้างนะครับ ตอนนี้เรามาเข้าสู่เนื้อหาสาระกันนะ การเดินสำรวจตามโครงการเดินสำรวจรังวัดทำแผนที่เพื่อออกโฉนดที่ดินนะในแต่ละปีงบประมาณเนี่ยก็ คร่าวๆนี้ก็คือถึงปี 70 เนี่ยจะมีทุกปีครับเขาบอกว่าอย่างนั้นครับ เป็นยุทธศาสตร์ที่วางไว้หลายปีมาแล้วครับ เพราะฉะนั้นใครที่ที่ดินยังไม่มีโฉนดครับยังตกหล่นยังเป็นไข่แดงอยู่ รอบๆเคียงๆเขามีโฉนดหมดแล้วก็ต้องเรียกว่าพยายามติดตามข่าวสาร ที่ของทางราชการนะครับในห้วงเวลานี้นะครับซึ่งทุกวันนี้ก็การเข้าถึงข้อมูลข่าวสารเนี่ยจะง่ายกว่าเมื่อก่อนค่อนข้างเยอะนะครับ นะครับ ซึ่งแน่นอนว่า เราจะคุ้นชินกับคำว่าเดินสำรวจแต่จริงๆเนี่ยนะครับชื่อจริงเขามีชื่อจริงนะครับ การออกโฉนดเนี่ยนะก็คืออีกวิธีหนึ่งก็คือการออกเฉพาะราย แต่อีกวิธีหนึ่งก็คือที่จะพูด ก็คือการเดินสำรวจการเดินสำรวจเนี่ยชื่อเล่นครับแต่ชื่อจริงๆของเขาก็คือการออกทั้งตำบล นะครับการออกทั้งตำบลหรือ การเดินสำรวจเนี่ยนะครับเป็นการออก โฉนดที่ดินที่อ้างอิงอาศัยงบประมาณจากส่วนราชการเป็นสำคัญครับถามว่า มีเสียค่าธรรมเนียมค่าใช้จ่ายไหมตอบมีครับตามระเบียบของทางราชการก็จะมีเสียค่าธรรมเนียมคำร้องคำขออยู่บ้างนะครับ ซึ่งก็ไม่ได้เยอะมากมายอะไรครับตัวนี้เป็นรายละเอียดตามค่าใช้จ่ายตามระเบียบแบบแผนของทางราชการก็มีเกี่ยวกับคำร้องคำขอต่างๆในการดำเนินการออกโฉนดที่ดินตามโครงการเดินสำรวจ นะครับซึ่งแปลงที่ดินที่จะออกโฉนดได้แน่นอนว่าเมื่อกี้ผมพูดคำว่าอะไรครับ ทั้งตำบลครับ นะครับ การออกโฉนดตัวนี้เขาเรียกว่าการออกโฉนดทั้งตำบลหรือการเดินสำรวจ ทั้งตำบลก็คือคราวละหลายๆแปลงเดินไปเป็นระวางนะครับหลายๆแปลงในคราวเดียวกันเพราะฉะนั้น บริบทพื้นที่ที่ดิน ท้องที่อำเภอไหนตำบลไหนที่มีที่ดินตกหล่นเยอะ นะครับพื้นที่ใหญ่ ก็ต้องบอกว่ามีโอกาสได้ก่อนครับ นะครับ พูดง่ายครับเขาชอบเล่นของใหญ่ก่อนเพราะของใหญ่พื้นที่เยอะได้อะไรครับได้งานครับ เข้าไปแล้วได้งานตัวเนี้ย เขาจะมองของใหญ่ก่อน เรียกว่ามองของใหญ่ก่อนของเล็กเสมอนะครับของเล็กอาจจะไว้ก่อนหลังๆนะ บริบทพื้นที่แรกก็คือพื้นที่ที่มีตกหล่นจำนวนเยอะหลายๆแปลงครับพื้นที่ตรงนั้น เรียกว่าเป็นพื้นที่ที่อยู่ในสายตานะ ประเด็นที่2นี่ประเด็นแรกครับต้องเป็นบริบทพื้นที่ที่ตกหล่นเยอะๆใหญ่แปลงใหญ่2ครับ ต้องอยู่ในประกาศกำหนดท้องที่และวันเริ่มต้น ในการเดินสำรวจนะ ซึ่งประกาศตัวนี้ผ่านการพิจารณาให้ความเห็นชอบจากคณะกรรมการกำหนดพื้นที่ซึ่งข้อมูลเอามาจากไหน ข้อมูลเอามาจาก ตามโครงการ ชาวบ้านชาวช่องที่มีการจดแจ้งข้อมูล รายละเอียดตำแหน่งแปลงที่ดินแบบออนไลน์ก็คือตามโครงการบอกดิน1บอกดิน2บอกดิน3ซึ่งส่วนกลางเขาจะส่งข้อมูลให้ นะครับมายัง สำนักงานที่ดินในท้องที่นะ2ครับ ผ่านบัตรบอกดินกรณีชาวบ้านชาวช่อง walk in เดินไปที่สำนักงานที่ดินในท้องที่ตามโครงการบัตรบอกดิน ในเรื่องแจ้งข้อมูลที่ดินตกหล่น ซึ่งในห้วงเวลานั้นมันก็จะมีทั้งออนไลน์และออฟไลน์ออนไลน์คือบอกดินออฟไลน์คือบัตรบอกดิน ในห้วงเวลานั้นนะที่เขาเปิดให้แจ้งออนไลน์และออฟไลน์ ต่อมาครับข้อมูลที่มีการร้องทุกข์ร้องเรียนที่ดินตกหล่น ไม่ว่าจะมีการทำหนังสือร้องทุกข์ร้องเรียนไปยังหน่วยงานส่วนกลาง หรือหน่วยงานในระดับภูมิภาคถ้าพื้นที่ตรงนั้น แจ้งไปแล้วเห็นว่ามันไม่ต้องห้ามออกโฉนดที่ดิน ตัวเนี้ย เขาก็จะกำหนดเข้าพื้นที่ เข้าในเขตประกาศท้องที่กำหนดวันเริ่มต้นในการเดินสำรวจประกาศเป็นพื้นที่เดินสำรวจเพื่อแก้ปัญหา ที่ชาวบ้านไม่มีเอกสารสิทธิ์ ตัวนี้ก็ประกาศได้นี่คือที่ไปที่มาของข้อมูลที่จะนำมาประกาศ หลายคนบอกว่า เขาล็อกสเปคไว้แล้วถูกต้องครับ เอาล็อกสเปคตามข้อมูลที่ผมบอกนี่แหละเบื้องต้นนะ ส่วนหนึ่งนะแน่นอนว่ามีการล็อกสเปค ล็อกสเปคยังไงล็อกสเปคตามข้อมูลที่ผมบอกมาครับ ล็อกสเปคของคนที่แจ้งบอกดิน1บอกดิน2บอกดิน3และบัตรบอกดินแล้วก็มีการร้องทุกข์ร้องเรียนถ้าพื้นที่ตรงนั้นมันอยู่ในไม่ใช่ที่ต้องห้ามออกโฉนด เขาก็เอาข้อมูลเหล่านี้มาประกาศเป็นเขตเดินสำรวจเพื่อแก้ปัญหาให้ชาวบ้านชาวช่อง นี่ครับล็อกสเปคแน่นอน เนี่ยพื้นที่ที่2พื้นที่ที่เขาเอาไปประกาศซึ่งประกาศกำหนดท้องที่และวันเริ่มต้นในการเดินสำรวจก็จะบอกอะไรบอกอำเภอบอกตำบลบอกระวาง ที่ดินแปลงที่เขาจะทำการสำรวจ ซึ่งหลังจากออกประกาศตัวนี้เขาจะติดไว้ ตามมาตรฐานขั้นต่ำไม่น้อยกว่า30วันครับเพื่อให้ชาวบ้าน ชาวช่องได้รับรู้ข่าวสารคนไปทำงานถิ่นฐานบ้านไกลได้รับรู้ข่าวสาร นะครับ เพื่อจะไม่ให้สูญเสียสิทธิ์ในที่ดินหรือสูญเสียโอกาสต่างๆในการได้มีโฉนดที่ดิน ติดประกาศไว้ที่ไหนบ้างครับสำนักงานที่ดินที่ว่าการอำเภอที่ทำการกำนันและ ที่ทำการผู้ใหญ่บ้าน และอีกช่องทางหนึ่งปัจจุบันครับ ช่องทาง แจ้งข่าวสารของหน่วยงานครับ Facebook ของหน่วยงานเพจของหน่วยงาน ตอนนี้มีครับ แต่ทั้งหมดทุกพื้นที่หรือเปล่าทุกสำนักงานหรือเปล่าตอบไม่ได้ครับแต่ หลายๆพื้นที่หลายๆหน่วยงานหลายๆจังหวัดเขาก็เอาลงโลกออนไลน์ผ่านช่องทางของเพจสำนักงานนั่นแหละ และในขณะเดียวกันเมื่อมีประกาศกำหนดท้องที่และวันเริ่มต้นในการเดินสำรวจออกเนี่ย สำนักงานที่ดินในท้องที่ก็จะออกประกาศ ตามตัวหนึ่งประกาศกำหนดท้องที่และวันเริ่มต้นในการเดินสำรวจเรียกว่าพดส5ตัวนั้นเรียกว่าดส6ประกาศกำหนดให้ไปแจ้งสิทธิการครอบครอง ที่ดินซึ่งออกโดยสำนักงานที่ดินในท้องที่ที่มีการเดินสำรวจ เมื่อไปแจ้งแล้วก็จะได้ ใบรับแจ้งความประสงค์จะได้สิทธิ์ในที่ดินนำใบเนี้ยไปแสดง ตนต่อพนักงานเจ้าหน้าที่ในการเดินสำรวจในวันที่เขาไปเดินสำรวจในพื้นที่ หรือถ้าไม่ได้ไปแจ้งก็ต้องไปนำซึ่งประกาศตัวนี้จะให้แจ้งภายใน30วันเหมือนกันนับแต่วันประกาศ นะครับใครบ้างที่ต้องไปแจ้งคร่าวๆนะครับ คนที่ครอบครองโดยพลการก่อน1 ธันวาคม 2497และไม่ไปทางการเขาให้ไปแจ้งออกสค1แล้วไม่ไปแจ้งก็คือไม่มีสคและหรือผู้ซึ่ง รอคำสั่งผ่อนผันจากผู้ว่าราชการจังหวัดและครอบครองทำประโยชน์ในที่ดินตลอดเรื่อยมาจนถึงทางการเขาวันที่ทางการเขาทำการสำรวจ ถ้าประสงค์จะได้สิทธิ์ในที่ดินก็ต้องไปแจ้งสิทธิการครอบครองเพื่อประสงค์จะได้สิทธิ์ในที่ดินถ้าไม่แจ้งก็จะสูญเสียสิทธิ์ในที่ดินนั่นแหละครับและนำไปต่อยอดต่ออะไรไม่ได้บางทีเวลาที่หน่วยงานราชการส่วนราชการไปประกาศเขต โน่นนี่นั่น ทับซ้อนหรือประกาศออกนสรก็ดี ประกาศ ออก เขตป่าเขตโน่นนี่นั่นเขตปฏิรูปที่ดินอย่างเงี้ยก็จะสู้สิทธิ์ไม่ได้อ้างสิทธิ์เหนือรัฐไม่ได้ นี่คือที่ดินแปลงใดจะได้เดินสำรวจ หนึ่งก็คือต้องเป็นแปลงใหญ่ สองนะอยู่ในท้องที่ประกาศข้อมูลประกาศมาจากไหนตัวนี้บอกให้แล้วนะครับ สามครับสำคัญครับพื้นที่ตรงนั้นต้องไม่ต้องห้ามออกโฉนดที่ดินตามกฎกระทรวง43ข้อ14นะครับต้องไม่ต้องห้ามออกโฉนดนะครับ ถ้าต้องห้ามออกโฉนดเนี่ย แม้จะอยู่ในเขตประกาศแม้จะแจ้งบอกดินแม้จะทำหนังสือร้องทุกข์ร้องเรียน ก็ออกให้ไม่ได้ครับเพราะอะไรมันต้องห้ามออกโฉนด ถามว่าตามกฎกระทรวง43ข้อ14มีอะไรบ้าง ที่ดินประเภทที่ต้องห้ามออกโฉนดหนึ่งครับพวกที่ สาธารณประโยชน์ที่ชาวบ้านชาวช่องเราใช้ประโยชน์ร่วมกันพวกที่ทำเลอย่างเงี้ย ที่เขาที่ภูเขา ที่เกาะ ที่ทางการ มีการสงวนหวงห้ามอาจจะประกาศเป็นเขตทุ่งทำเลเลี้ยงสัตว์โคกนั้นโคกนี้ซึ่งมันเป็นที่หลวงมีการประกาศแสดงความอาณาเขตบริเวณเหล่านั้นเป็นที่หลวงไม่ว่าจะก่อนประมวลกฎหมายที่ดินใช้บังคับหรือหลังถ้าหลังก็จะเป็นพวกนสรเนี่ยในชัด ซึ่งจะไม่ค่อยมีปัญหาอะไรมากแต่ก่อนเนี่ย แต่ถ้าก่อนวันที่ประมวลกฎหมายที่ดินใช้บังคับเนี่ยตอนนี้ก็จะมีปัญหาเนื่องจากมันเยอะครับ ก่อน2478ในการประกาศสงวนหวงห้ามความเป็นที่ดินของรัฐเนี่ยมันไม่มีเงื่อนไขไม่มี ข้อแม้ตั้งแต่เริ่มต้นมันง่ายมันไม่มีพิธีรีตองครับประกาศโดยพระบรมราชโองการประกาศจังหวัดประกาศอำเภอประกาศตำบลประกาศหมู่บ้านประกาศกำนัน ชี้เป้าได้หมดว่าตรงนี้ที่ต้องห้ามที่สาธารณะที่นั่นที่นี่นี่คือสมัยก่อน แต่พอ2478เนี่ย ถึง1วันที่ประมวลกฎหมายที่ดินใช้บังคับตัวเนี้ยการสงวนหวงห้ามความเป็นที่ดินของรัฐเนี่ยมันเริ่ม ชัดเจนชัดแจ้ง แจ่มแจ้งแดงแจ๋ว่าอย่างเงี้ยเพราะอะไรมันมีกฎหมายครับ มีกฎหมายพรบสงวนหวงห้ามที่รกร้างอันเป็นสาธารณสมบัติของแผ่นดินนะการออกการจะสงวนหวงห้ามได้เนี่ยมันต้องมีพระราชกฤษฎีกา ถามว่าแค่มีพระราชกฤษฎีกาพอไหมไม่พอครับ พระราชกฤษฎีกายังไม่พอยังต้องขอเสริมขอเพิ่มอะไรครับแผนที่แนบท้าย หลังจากประมวลกฎหมายที่ดินใช้บังคับ กฎหมายพวกนี้ก็ถูกเป็นอันยกเลิกเพิกถอนไปแต่ความเป็นที่ดินของรัฐมันยังเป็นอยู่ มันไม่ได้ยกเลิกเพิกถอนไปหลังจากประมวลกฎหมายที่ดินใช้บังคับมาปัจจุบันการสงวนหวงห้ามความเป็นที่ดินของรัฐต้องเป็นไปตามประมวลกฎหมายที่ดินและระเบียบคณะกรรมการจัดที่ดินแห่งชาติก็คือหลักๆการออกนสรนั่นนะ เดี๋ยวประเด็นคำถามเดี๋ยวผมตอบให้ตอนท้ายรายการนะครับ เดี๋ยวจะจวนจะจบละไม่เป็นไรนะครับ ทีนี้ผมอธิบายว่าต้องไม่ใช่ที่ต้องห้าม ถึงจะอยู่ในเงื่อนไขนะครับ บางคนบอกว่า เขาล็อกสเปคเนี่ยผมอธิบายแล้วเขาล็อกสเปคมาก่อนเพราะปกติ เขาต้องเอาข้อมูลเหล่านี้ไปขอเงินจากรัฐบาลครับ นะครับตามพรบ งบประมาณรายจ่ายประจำปีครับเขาต้องเอาข้อมูลพี่น้องประชาชนที่มีการบอกกล่าวแล้วแจ้งนี่แหละ ไปของงบประมาณขอรับการสนับสนุน หลายคนก็ว่าโอ้ทำไมดูยากเหมือนกันนะการออกโดยการเดินสำรวจเนี่ยก็ผมต้องบอกว่าไม่มีอะไรได้มาง่ายๆครับ ที่มันต้องมีพิธีรีตองมีเงื่อนไขทำโน่นนี่นั่นเพราะอะไรครับ หนึ่งครับข้อจำกัดด้านงบประมาณครับทุกคนไม่ได้สิทธิ์ นะครับทุกคนไม่ได้สิทธิ์เหมือนคนละครึ่งเหมือนอะไรที่ต้องผ่านการลงทะเบียนแย่งชิงสิทธิ์กันนั่นแหละเหมือนกันครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งหลายคนบอกว่ามีพื้นที่โควต้าไหมครับบ้านเราบอกได้คำเดียวครับ นะครับ ไม่พูดตรงๆครับบ้านเราเมืองเราเป็นระบบอุปถัมภ์ นะครับเนี่ยเป็นระบบอุปถัมภ์พื้นที่โควต้าเนี่ยส่วนหนึ่งอ่ะมันปฏิเสธไม่ได้ครับเพราะพื้นที่ของอาจจะนักการเมืองผู้หลักผู้ใหญ่ก็ตามนั้นแหละนะครับมีแน่นอนครับบ้านเราเป็นระบบอุปถัมภ์ แต่เราอย่าเอาตรงนั้นมาเป็นสาระสาระคือเราทำตามเงื่อนไขที่เขากำหนดแล้วหรือยังต่างหากถ้าเรานอนรอเนี่ย มันก็ยากเพราะอะไรอย่างที่ผมบอก ทุกคนไม่ได้สิทธิ์ไงมันมีข้อจำกัดเรื่องงบประมาณแต่ถ้าเขาเปิดโอกาสให้ทุกคนมีสิทธิ์ได้สิทธิ์ตัวนั้น นอนรอได้ครับ ลอยคอรอคอยได้ครับนอนรออยู่เฉยๆได้ครับแบบนั้นเพราะทุกคนได้สิทธิ์อยู่แล้วเข้าถึงสิทธิ์ได้อยู่แล้วเหมือนมีโควต้าพอเพียงพอ ซึ่งปี68เนี่ยนะครับ มีการตามโครงการ2โครงการนะครับ ออกโฉนดที่ดินไปเป้าหมายเขามีเป้าหมายจากนั้น 85,000 แปลงครับปี68ปี69ยังไม่รู้ครับไม่แน่ใจว่าโครงการเขาจะเพิ่มขึ้นหรือเปล่าครับ ไม่แน่ใจว่าได้รับการจัดสรรเนี่ย งบประมาณมาเราจะมาทำโครงการตัวนี้เพิ่มขึ้นหรือเปล่าทำไมครับผมถึงบอกว่า2โครงการ ก็โครงการจังหวัดปกติกับ3จังหวัด บวก4อำเภอของสงขลา กับตัวนั้นไปแยกย่อยเป็น อีกโครงการหนึ่งแต่เป็นโครงการเดินสำรวจเหมือนกันแต่เขาแยก ไปครับ ประมาณนั้น โอเค สรุปให้อีกทีครับที่ดินแปลงใดจะได้เดินสำรวจหนึ่งบริบทที่ดินแปลงนั้นต้องอะไรครับ ต้องเป็นพื้นใหญ่ติดต่อกันที่ดินตกหล่นเยอะ นะครับ เพราะว่าเป็นการออกทั้งตำบล แปลงใหญ่จะได้รับ จะอยู่ในสายตามากกว่าแปลงเล็ก นะแต่ ถ้าแปลงใหญ่ได้แปลงใหญ่ไปแล้ว แปลงเล็กๆเขาก็มาสนใจนะครับ2ครับเป็นการออกตามประกาศ กำหนดท้องที่และวันเริ่มต้นในการเดินสำรวจซึ่งข้อมูลมาจากบอกดิน1บอกดิน2บอกดิน3แล้วก็บัตรบอกดินแล้วก็ หนังสือร้องทุกข์ร้องเรียน ถ้าเห็นว่าพื้นที่นั้นจะแก้ปัญหาได้3ครับ ต้องไม่อยู่ใน พื้นที่ที่ดินแปลงนั้นต้องไม่ใช่ที่ทางการเขาสงวนหวงห้ามหรือต้องห้ามออกโฉนด นะครับ หรือต้องห้ามออกโฉนด ตามกฎกระทรวง 43 ข้อ 14 ที่ประชาชนหนึ่งที่ประชาชนใช้ประโยชน์ร่วมกันพวกที่สาธารณะต่างๆที่ทำเลเลี้ยงสัตว์พวกนี้ ที่นสรพวกนี้ ที่เขาที่ภู ที่เขาที่ภูเขา ที่เกาะ ที่ทางการสงวนหวงห้ามทั้งก่อนและหลังประมวลกฎหมายที่ดินหลังก็จะเป็นนสรก่อนก็จะตามพรบ การสงวนหวงห้ามที่ดินรกร้างอันเป็นสาธารณสมบัติของแผ่นดิน ก่อนพระราชกฤษฎีกาพรบรกร้างเนี่ย มันก็จะเป็นการประกาศพวกประกาศสงวนหวงห้ามต่างๆไม่ว่าพระบรมราชโองการพวกนี้ประกาศตำบลประกาศจังหวัดประกาศกำนันผู้ใหญ่บ้านพวกนี้ในการสงวนหวงห้ามแล้วก็สุดท้ายเมื่อกี้ผมลืมพูดไปนะ กฎกระทรวง 43 ข้อ 14 พวก สงวนหวงห้ามตามกฎหมายอื่นพวกเขตสปก.เขต อะไรอ่ะ เขตอุทยานเขตป่าประเภทต่างๆแล้วก็สุดท้ายจริงๆนะครับประเภทสุดท้ายจริงๆที่ครม.เขามีมติสงวนหวงห้ามพวกเขตป่าไม้ถาวรพวกเนี้ย หรือว่าพื้นที่ที่มีความลาดชันเฉลี่ยเกิน35%หรือสงวนห้ามตามมติครม.ในเรื่องป่าชายเลน พวกนี้ก็ต้องห้ามออกโฉนดเหมือนกัน โอเคนะครับ คุณอะไรเนี่ยคุณสุวรรณานะครับคุณสุวรรณา เจริญแสงบอกว่าที่ดินตกสำรวจเป็นไข่แดงอยู่เราจะ ก็อย่างที่ผมบอกครับอันดับจริงๆอ่ะตอนนี้เนี่ยมันอาจจะทันหรืออาจจะไม่ทันเพราะว่าเขาล็อกสเปคตามข้อมูลการแจ้งตั้งแต่ก่อนนี้แล้วแหละแต่ตอนนี้ อาจจะ ไปรอรอบตกหล่นซึ่งเขาอาจจะมีประกาศเพิ่มเติมได้ถ้าได้เป้าหมายรายแปลงไม่พอตนเออาจจะแจ้งไว้ได้ครับทำเป็นหนังสือร้องทุกข์ร้องเรียนที่ดินตกหล่น ถ้าในห้วงเวลานี้ก็ร้องไปที่จังหวัดอย่างเดียวครับ เพราะผู้ว่าราชการจังหวัดเนี่ยเขามีหมวกอีกใบหนึ่งก็คือประธานคณะกรรมการกำหนดพื้นที่ในการเดินสำรวจ ฝ่ายเลขาก็คือสำนักงานที่ดินจังหวัด ครูน้องบอกว่าไปแจ้งกับใครหน่วยงานไหนคุณวันเพ็ญบอกว่าถ้าได้โฉนดแล้วสามารถซื้อขายกันได้เลยไหมที่เป็นน3ก ที่เป็นน3ไปออกตัวนั้นได้นะครับน3กไปยื่นออกเฉพาะรายเลยครับไม่ต้องรอโครงการเดินสำรวจแต่ จะใช้โครงการเดินสำรวจก็ได้ไม่ต้องห้าม โฉนดจะถูกต้องห้ามก็คือพวกโฉนดที่ดินที่ไม่มีใบอ่ะ <coughs> โทษทีครับนี่สดจริงๆพวกที่ดินไม่มีใบอ่ะพวกนี้การออกโฉนดจะติดข้อกำหนดห้ามโอน10 ปีอ่ะ พวกที่ดินไม่มีหลักฐานอ่ะ พวกทคพวกที่ดินหรือไม่มีใบนี่แหละใช้คำนี้ละกันน3กเมื่อแปลเปลี่ยนเป็นโฉนดไม่ติดห้ามโอนนะครับ ครูน้องบอกว่าอะไรเนี่ยรบกวนหัวหน้าช่วยเปิดคลิปคำสั่งประกาศการเดินสำรวจรายละเอียดจังหวัดต่างๆโอ้ตัวนี้ไล่ดูได้เลยผมลงทั้ง YouTube ถ้าละเอียดหน่อยก็จะ YouTube นะ ถ้าเพจก็จะไล่ดูได้เลยครับ หมายถึงว่าเอาเวลาว่างๆเลื่อนได้เลย ผมทำไว้เนี่ยผมคิดว่าครบทุกประเด็นมากนะครับละเอียดครบทุกประเด็นนะครับ เลื่อนเลื่อนไปเรื่อยๆดู ตอนนี้ก็มาอัปเดตเพิ่มเติมเฉยๆครับส่วนใหญ่เนื้อหาค่อนข้างเรียกว่า เสร็จสมบูรณ์อยู่ ดู YouTube ก็ได้ถ้า YouTube ก็จะละเอียดนิดหนึ่งยาวนิดหนึ่ง โอเคนะครับประเด็นเมื่อกี้ก็สรุปให้แล้วตอนนี้ไล่ตอบคำถามให้แล้วหวังว่าเนื้อหาสาระที่นำมาบอกกล่าวและแจ้งจะมีประโยชน์ต่อทุกท่านไม่มากก็น้อยขอให้ทุกท่านสมหวังครับในโครงการครั้งนี้สวัสดีครับ